สวัสดีครับ นี่ฝนตกหนักส่งขาเข้าพัทยานะครับ อันนี้ก่อนถึงหน้าสวนนงนุชนะครับ น้ำแรงมากครับ รถเก๋งลงเก๋งเด็ก แนะนำ หลีกเลี่ยงได้ดีนะครับ รถเตี้ยนะครับ เพราะมันเป็นทางขึ้นเนินน้ำมันจะซัดเข้าหน้ารถเต็มๆนะครับ อันนี้น้ำมันไหลลงเนินมาพอดีนะครับ เต็มๆเลยครับตรงนี้ ระวังด้วยนะครับเพราะว่าไหลทาง กำลังทำถนนใหม่เลยครับ โหน้ำลงมาจากเขานะครับ มันก็ลงมาตรงนี้แบบอย่างหนักเลยนะครับ หนักมากๆครับต้องขับค่อยๆระมัดระวังนะครับ รถเก๋งไม่ควรผ่านนะครับเพราะว่าน้ำมันจะลงมาแบบอย่างแรงเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันลงมาจากเนินแล้วก็ซัดเข้าข้างหน้ารถเต็มๆนะครับเพราะว่าเราเป็นช่วงขึ้นเนินครับ ช่วงที่มันลงมาจากเขาพอดีครับ ก่อนแยกก่อนถึงสวนนงนุชครับ โอ้ตกหนักมากเลยครับ แถวแถวเลยไฟแรงมังสเลมานิดนึงครับตรงนี้หนักมากเลยครับ ตกอย่างหนักให้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ข้างหน้าก็ไม่แน่ครับรถติดๆอย่างนี้อาจจะลงมาตรงหน้าสวนนงนุชครับ บรรยากาศอันนี้ตรงตรงเนินที่จะลงเป็นหน้าสวนนงนุชนะครับ เพราะว่าตรงสวนนงนุชมันก็จะเป็นเป็นแอ่งนะครับไม่แน่อาจจะน้ำท่วมตรงนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวลองไปดูครับ นี่ผมมาจากสัตหีบนะครับเข้าพัทยานะครับ เห็นมันจะเห็นน้ำป่าไหลหลากก็เลยลองถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ เผื่อเวลาฝนตกหนักใครเลี่ยงได้แถวนี้คนเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวถ่ายหน้าสวนนงนุชให้น่าจะท่วมดูแล้ว อันนี้บรรยากาศตรงหน้าสวนนงนุชนะครับ ตรงนี้ไม่ท่วมครับแสดงว่ามันไหลไปทางอื่น ตรงนี้น่าจะท่อระบายมันเริ่มเสียดแล้วครับ เดี๋ยวเจอตรงไหนท่วมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ